สวัสดีครับ พบกับลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่าครับผม วันนี้วันหยุดนะครับ ก็จะมาทำออเดอร์ ส่งลูกค้าเช่นเคยครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวครับผม ทอดแล้วนะครับ บริการทอดฟรีครับผม อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ หรือใครอยากจะทานเนื้อควายก็ได้นะครับ ราคาเท่ากันครับผม บริการทอดฟรีครับทำเช้าส่งบ่าย ทำวันต่อวันไม่มีตกค้างครับผมทำเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับสีสันครับผมกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บข้าวสวยก็อร่อยนะครับ อันนู้นก็จะเป็นหมูแดดครับผมทอดส่งลูกค้าเช่นกันครับผม อันนี้ก็หมูแดดครับผม รสชาติตามต้องการได้เลยนะครับ สั่งได้เลยครับจะเอารสชาติแบบไหนนะครับ หวานหรือไม่หวานใส่เม็ดผักชีหรือไม่ใส่นะครับ ใส่อะไรมั่งสั่งได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกแดดเดียวฝีมือป้านีนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการทอดส่งลูกค้านะครับ น้ำมันเราจะใช้น้ำมันใหม่ตลอดนะครับ นี่ครับฝีมือป้านีครับ อันนี้คนทำนะครับนี่ ก็จะถอยหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาดุกนี่เขาจะแตกหน่อยครับผมแตกโป๊ะสองโป๊ะ ปลาดุกมีหนังครับผมเขาจะ ทอดยากหน่อย แต่เนื้อไม่แตกออกจากกันนะครับ คือหนังจะแตกเฉยๆครับผม นั่นไงครับนั่นไง โอ้โหไม่ไหว <laughs> ถอยก่อน พอกลับแล้วก็ จะไม่ค่อยแตกนะครับ เพราะว่าถ้า ทอดใหม่ๆแล้วจะเอาหนังลงก่อนครับผมมันก็จะแตกหน่อย รับประกันความอร่อยครับผมสั่งได้นะครับ ลุงเอ็กพาแซ่บกับป้านีนะครับ ทำเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแพ็คไม่ทอดนะครับคือลูกค้าไปทอดเอง อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะครับ ก็จะมีรายชื่อป้านีจดให้เรียบร้อย อันนี้ พวกปลานี่ก็จะเป็นฝีมือป้านีนะครับทำอันนี้ก็เป็นปลาช่อนครับผม ปลาสลิดครับผม แล้วก็จะมีรายชื่อนะครับ ส่งลูกค้าออเดอร์วันอาทิตย์นี้ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็จะมีนี่ครับปลาสลิด ปลาช่อนครับผม ปลาช่อนปลาดุกครับผมแพ็คก็จะประมาณนี้แหละครับ ส่งลูกค้า เหลืองน่ารับประทานครับผม อันนี้เป็นปลาดุกอุยนะครับ ไม่ได้ใส่สีนะครับ แล่ออกมาแล้วเนื้อเขาจะเหลืองโดยธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ พักน้ำมันไว้ก่อนแป๊บนึง นี่ครับหมูแดด เนื้อแดดครับผม กระทะที่2ครับ อันนี้ก็จะทอดเยอะหน่อยครับ มีทอดกับไม่ทอดนะครับ บริการทอดฟรีนะครับ ไม่คิดค่าทอดครับผม ถ้าลูกค้าท่านใด ไม่สะดวกทอดเราทอดให้ครับผม แต่ลูกค้าท่านใดอยากเอาไปใส่ฟิตไว้กินหลายๆวันอยากทอดเมื่อไหร่เราก็จะซีลให้ครับ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทอดได้ครับผม เริ่มแตกแล้วครับ แตกโบบะโบบะเลยพี่น้องเอ้ยหนังมัน แต่บอกได้เลยว่าอร่อยครับผม ปลาดุกแดดเดียวฝีมือปานีนะครับ ต้องกลับแบบระวังนะครับ <laughs> ทอดออกมาเหลืองครับผม เป็นปลาดุกอุยนะครับเนื้อจะเหลืองธรรมชาติครับผม ว้าว น่ากินมากครับ เหลืองน่ากินครับผมน่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวปนีก็จะตัก ขึ้นแล้วครับผม สีสันโอ้โห เรียบร้อยครับผม สีสันก็ประมาณนี้ครับปลาดุกครับผม ปลาดุกแดดเดียวครับผมฝีมือปานีนะครับ คลิปนี้ก็ลุงเอ็กก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าต้องทอด ให้ลูกค้าเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งลูกค้าด้วยครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณทุก กำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ